ตอนนี้เป็นบรรยากาศของ ม่อนกิ่วลมนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของ อุทยานแห่งชาติแม่เมยนะครับ จุดตรงนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะครับ ใครดูดเนื้อแถวนี้วะเนี่ย กินคล้ายๆเนื้อเลย
มือดีควันนี่
นะครับ คนเยอะนะครับ
ที่เยอะ
แต่ตอนนี้นี่ พระอาทิตย์
ที่เยอะที่เบต
มันซ่อนอยู่ใน
ของที่เบต
หมอก
ที่เยอะ
ความที่ซ่อนอยู่ในหมอกมันก็จะ ทำให้เรามองเห็นพระอาทิตย์อีกทีก็เป็นลูกใหญ่คือถ่ายรูปจะไม่ค่อย work นะครับ ไม่ค่อยสวยครับ อันนี้คือกลุ่มที่มาด้วยกันที่นี่นะครับ อิสล้ม ผมว่า นี่ตอนเช้าครับ เมื่อคืนก็ไม่ได้อาบน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเหมือนกันนะครับ ฟันเฟิน เคี้ยวเคี้ยวใบมะกรูดแทนครับ
ไปฝรั่งเนี่ย
นี่คือครอบครัว วงศาโรจน์นะครับ หนึ่งในครอบครัววงศาโรจน์ <laughs> เต็นท์ของเราจะอยู่ข้างล่างครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้
นี่ไงตรงนี้เลยเมก เรานอนอยู่แถวเนี้ย
เต็นท์ลายนี่คือเต็นท์ของเจ้าที่อุทยานสำหรับเต็นท์เป็นสีๆนี่ก็จะเป็นของ นักท่องเที่ยวทั่วไปที่มาเองนะครับ หัวบ้าเลยนะนี่
นี่ อุทยานอันนี้เว้ย
ถ้ามองไกลๆเราจะเห็นป้ายบอกว่าม่อนกิ่วลมนะครับ
ของเขา
อากาศตอนนี้ก็ น่าจะเย็นเยอะๆอยู่
-7
ประมาณสัก10เลข10กว่าองศานะ คือไม่ได้หนาวมาก แต่ก็อากาศกำลังดีๆ